มีใครรู้จักงิ้วล้อการเมืองบ้าง
มีใครรู้จักไหมคะ
รู้จักไหมคะ
คุณไพศาลขาอยากจะบอกอีกนิดนึงค่ะว่า ห้า ปีที่ผ่านมาค่ะ งิ้วล้อการเมืองของเราได้คอนเทนต์ไปเขียนเยอะมาก เพราะรัฐบาลเนี่ยไม่เคยทำดีเลยนะคะคุณขา
อืม
และวันนี้เนี่ยเขาก็จะได้มา
เออ
อยู่กับพวกเรานะคะในเวทีนี้
แล้วต้อง ต้องบอกก่อนนะคะว่าทุกการแสดงของงิ้วล้อการเมืองเนี่ยเป็นปรากฏการณ์เสมอ
ค่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วพร้อมหรือยัง
พร้อม
สองแสนกว่าคนตรงนี้พร้อมจะดูงิ้วล้อการเมืองหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับ
งิ้วล้อการเมืองจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ธรรมศา สตร์
ณ พื้นแผ่นดินไทยกัวแผ่นดินที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีองค์ฮ่องเต้เป็นประมุข ประชาราษฎร์ทุกข์บ้างสุขบ้างคละเคล้ากันไปตามกาลเวลา แต่ครานี้เมื่อมัจจุราชโควิดถาโถมเข้ามาหวังทำลายแผ่นดินนี้ให้สิ้นไป องค์ฮ่องเต้ก็ไม่สนใจใยดีเหล่าปวงชน มิหนำซ้ำเหล่าขุนนางก็กำเริบเสบสารใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องจนชาวประชาที่อาจทนเฉยได้อีกต่อไป แล้วแผ่นดินไทยกัวจะก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้อย่างไร ม่านโรงงิ้วกำลังจะเปิดเพื่อให้ทุกท่านได้รับชมอุปรากรจีนล้อการเมืองแห่งคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เรื่อง เปาบุ้นจิ้นภาคพิสดารตอนจันเจ้าปราบกบฏผ้าขาวขอเชิญทุกท่านสดับรับชมได้ณ บัดนี้
คารวะท่านทั้งหลาย ตัวข้าตัวแทนแห่งความยุติธรรมผู้ครอบครองตราหยกอาญาสิทธิ์หัวใจยึดมั่นในชาติศาสตร์และองค์ฮ่องเต้มีนามว่าเปาบุญจิน ข้าละเหนื่อยใจจริงๆช่วงนี้มีเรื่องวุ่นวายเข้ามาไม่เว้นวัน ไม่ว่าจะเป็นข่าวดราม่าครอบครัวดารา หวาดผวาโควิดรอบสอง ชาวบ้านร้องโวยเบื่อชีวิตลุงพล อืมข้าก็เบื่อเหมือนกัน ไหนเรื่องที่ประชาชนฝ่าฝืนกฎมนเทียนบานฉุกเฉินอีก เห็นทีจะต้องส่งองครักษ์จันทร์ไปสังเกตการเสียหน่อยแล้ว อ้าว แล้วองครักษ์จันทร์หายไปไหนกันล่ะนี่
ท่านเปาข้าจันเจ้ามาแล้ว
มาสักที
ข้าระวะท่านเปา
ข้าละวะ
ขออภัยท่านที่มาช้าข้ามัวแต่ไปจับงูเห่าที่สภาหมื่นล้านอยู่
ไหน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 
มันมียัวเยียเต็มไปหมด
จริงหรือ
นี่ไงข้าจับมาได้ตัวหนึ่ง
เฮ้ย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 
แถมนี่ยังไม่ใช่งูเห่าสีธรรมดาด้วยนะ
เอามันยังไง
เป็นงูเห่าสีนวล
ชัดเจน อืม
แต่เอ
อืม
ช่วงนี้ท่านดูเบ่งกล้ามจังเลยนะท่าน
อืมดูออกด้วยหรือ
ไปทำอะไรมาหรือ หรือว่า เพราะเรือดำน้ำลำใหม่อยู่หรือเปล่า
อืมมันหลอกดา ก็ของมันต้องมีเอาไว้ให้เพื่อนบ้านเขาเกรงใจ แถมซื้อตอนนี้ยังเข้าร่วมโปรโมชั่นสิบเก้าเดือนเก้าอีกนะ
คุ้มเหรอ
ซื้อลำแรกเนี่ยลดทันทีลำที่สอง
โห
โอ้ดีขนาดนี้ใครมันจะอดใจไหว
ส่งฟรีด้วยแน่ๆ
ช่างน่าเสียดายข้ากดซื้อไม่ทัน
สองหมื่นสองพันล้านนี่มันถูกแล้วหรือท่าน
ถูกแล้ว
ข้านึกว่าจะเสียค่าโง่อีกครั้งซะแล้ว
ไม่หรอก
เออนี่ท่านเปา ข้าได้ยินมาว่า
ว่าไง
ชาวบ้านที่ตลาดหลวงน่ะเขาลือกันให้ทั่วเลยว่า
ลือว่าไง
องค์ฮ่องเต้ของเรา ไปเสวยสุขอยู่กับเหล่าสนมที่ต่างแดน
อืมอืม
มันเรื่องจริงหรือเปล่าท่าน
อืม อืม
โอ้โห
นั่นน่ะมัน fake news ทั้งนั้นแหละ ฮ่องเต้ของเราท่านทำงานแบบบลูทูธ
โอ้ทรงพระปรีชา
คอยสั่งงานจากทางไกลเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านทุกคน เจ้าน่ะอย่าไปฟังเรื่องไร้สาระพวกนี้ให้มันมาก
โอ้โห ข้าน้อยขออภัยที่ตาสว่าง เอ้ย
อืม
หูเบานะท่าน
เบาๆ
เอ๊ะ นั่นเสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
วันนี้เป็นวันครบรอบ สิบสี่ ปีของรัฐประหาร
ใครอ่ะ
เสียงคุณคุณไหมท่าน
ขณะผมมาประชุมสหประชาชาติ
เสียงใครล่ะ
โอ้โหนั่นไง
เมื่อปีสี่เก้า
ใคร
ผมขอฝากคำถามเดียว
เหลี่ยมๆน่ะ
อืม
ชีวิตพวกคุณเป็นยังไงกันบ้าง
ว่าท่าน
มันนี่เอง
ถึงแม้ผมจะไม่ได้ถือพาสปอร์ตไทยกัว
อืม
แต่ผมก็เป็นคนไทยกัว
สงสัยอยากกลับไทย
รักคนไทยกัว รักผืนแผ่นดินไทยกัว ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
อืม อย่าไปใส่ใจมันเลยไอ้พวกไม่มีแผ่นดินอยู่
เอา
ว่าแต่เมื่อกี้น่ะเจ้ามีเรื่องอะไรจะบอกข้านะ
ขออภัยท่านข้าลืมไปเลย วันนี้น่ะ
อืม
ข้าได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านมามากมาย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นขยะล้นเมืองยังนำเข้า
อืม
คนตกงานพุ่งทะลุเกินแสน
มันเป็นเพราะโควิด
สุดแหลนแขนเบี้ยคนชรายังจ่ายช้า
ช้านิดเดียว
ไม่อดตายกันหมดหรือท่าน
ช้านิดเดียวเอง เจ้าเชื่อข้าเถอะข้าเนี่ยไปมาหลายประเทศแล้วที่นี่นะดีที่สุด แล้วปัญหาเหล่านี้นะเจ้าไม่ต้องกังวลไปภายในยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอน
จริงหรือท่าน พูดแล้วนะ โอ้โหยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีแต่ขุนนางคลังของเราอยู่ได้แค่ยี่สิบวันโอ้โห
อืม อืม ใจเย็น
ท่านคิดว่า
เบาเบา
โถเอ้ยท่านคิดว่า
ๆอืม
บ้านเมืองของเรามันจะไปรอดหรือท่าน
อืม
มีหวังประชาชนคงได้อดตายกันพอดี
อืม เขาออกไปเพราะปัญหาด้านสุขภาพสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองกันบ้าง จะรอความช่วยเหลือจากทางการอย่างเดียวเลยหรือไง
ก็มันหน้าที่เรา
ข้าเนี่ยกู้มาแจกจนต่างแดนเนี่ยจะเลิกคบข้ากันหมดแล้ว
มีคนคบด้วยหรือท่าน
อืม ที่ผ่านมาก็ให้ไปแล้ว อืมได้หรือยังเนี่ยคนละหมื่นห้าค่าน้ำค่าไฟก็ลดให้ยังจะเอาอะไรกันอีก
โอ้โถ แต่ก็ยังมีประชาชนที่ตกหล่นอีกมากมายเลยนะ
ท่านเปา
ใครใครตกหล่น
ท่าน แถมชาวบ้านยังทักท้วง
ท่านเปาอยู่ไหนนะ
เรื่องที่ทางการ
เห็นไหม
อ่าอ่า
เอาเงินไปถลุงกับซุ้มเฉลิมพระเกียรติ
โอ้เดี๋ยวนะ ท่านท่านเปาแย่แล้วพวกมันพังประตูเข้ามาแล้วพวกมันจะบุกเข้า
ใคร
เอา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 ใจเย็นใจเย็นมีอะไรไหนว่ามาสิ
มาแล้ว ตอนนี้เกิดกลุ่มกบฏผ้าขาวก่อความวุ่นวายจาบจ้วงหวังล้มล้างองค์ฮ่องเต้
อืมใคร
ผีแวนโกะ
มันเป็นใคร
บอกเขาว่าตอนนี้ พวกมันชุมนุมอยู่ที่สนามราษฎรท่านต้องรีบไปจัดการนะ
จริงหรือแม่นางแต่ข้าว่ามันไม่น่าจะใช่นะเท่าที่รู้มา
ยังไง
ข้าไม่เห็นว่ามัน
จะไม่ต้องพูดแล้วจันเจ้า
ฟังฟัง
ข้าละเบื่อจริงๆ
ฟังข้าบ้าง
เกิดความวุ่นวายขึ้นอีกจนได้แผ่นดินของเราผ่านเหตุการณ์ทั้งผ้าเหลืองและผ้าแดง
ใช่
แต่เหตุใดกันถึงไม่เคยเรียนรู้กันสักที
ข้าสงสัยว่าเหล่ากบฏผ้าขาวเป็นแค่เด็กอมมือแต่กลับมีทั้งเครื่องเสียงและรถสุขาแบบนี้ต้องได้รับการสนับสนุนจากไอ้หน้าเหลี่ยมอีขุนนางส้ม
มันอีกแล้วเหรอ
ใครนะ
เน่าแน่ๆ
พวกไอ้พร
อะไรเป็นอะไรกัน เรื่องแบบนี้นะนะ
ใช่
เห็นทีจะปล่อยไว้ไม่ได้
จริง
จันเจ้า
ขอรับ
เจ้าจงนำตัวพวกกบฏมาสอบสวนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวข้าจะขอแถลงการก่อน
ไปเลยท่านไป
เอาเตรียมพร้อมสามสองหนึ่ง action
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกัวทุกท่านนะ อะไร ตลกอะไร เห็นผมเป็นคนตลกเหรออืม เอานะพ่อแม่พี่น้องประชาชน ผมขอใช้โอกาสนี้เนี่ยพูดกับทุกคนนะ ที่อยากจะออกมารวมตัวกันประท้วงเนี่ย ท่านเนี่ยกำลังเพิ่มความเสี่ยงอย่างมหาศาลนะ ผมจึงอยากขอให้เราเนี่ย เอาชนะโควิดก่อนนะ และผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันก่อนก็หลังจากนั้นแหละนะเราค่อยกลับมาที่เรื่องการเมือง ผมขอให้ทุกคนมาร่วมมือกัน เราจะต้องชนะไปด้วยกันไทยกัวจะต้องชนะ ช่องไหนเนี่ยฮะมาจากช่องไหนเนี่ย ถ่ายรูปขอได้ยังยังฮะ
แต่วันนี้ทำไมไม่ยอมบินกลับหากัน
สักหน่อยอ่ะ
อยู่ที่นั่นทำอะไรไม่บอกฉันสักคำ
บอกแล้วไหม
ไม่อ่ะ ไม่ว่างจริงๆอะหรืออะหรืออะหรือว่ารอคนเก่า แต่งตั้งเขากลับคืนฉันได้แต่มึนกับเรื่องราวหายกันไปเลยไม่รู้มนทินอะไรที่ทำ
เจ้ารู้ไหม
ข้าไม่รู้ได้เห็นแต่ข้อความว่าเธอนั้นกลับมา มาหากันสง่าหน้า
ว่า
ขอต้อนรับเข้าสู่สนามราษฎร สถานที่ที่เป็นของประชาชนทุกคน แต่กว่าจะมาถึงได้ต้องโดนทั้งตรวจบัตรแถมยังสกัดแทบทุกจุดเลย
เบื่อมาก
แต่ถึงอย่างนั้นก็หยุดพวกข้าไม่ได้หรอก อ้าวไหนๆก็มากัน พร้อมแล้วข้าขอเสียงราษฎรผู้มาทวงอำนาจของเราคืนหน่อยเร็
อ้ายดังดัง
ว มาเร็วดังๆเลย ดีมากดีมาก
ใช่
ไม่ว่าจะปิดกั้นเรายังไง
อืม
ยิ่งท่านปิดเราจะเปิด
ใช่
ยิ่งท่านขัดขวางเราจะสู้
อืม
จงจำไว้ว่าพวกเราจะไม่ยอมอีกต่อไป
อืม
จงร่วมกันชูสามนิ้วเพื่อต่อต้านเผด็จการ
จงร่วมกันชูสามนิ้วเพื่อต่อต้านเผด็จการ
ชูขึ้นมา แบบนั้นแหละ
อืม เมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพ
อืม
ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
อืม
ช่วยกันส่งเสียงออกมา
ส่งเสียงออกมา
เสียงที่เขาบอกว่าเป็นแค่ก้อนดินเปล่งมันออกมาให้ท้องฟ้าสั่นสะเทือนเอาพูดพร้อมกันนะ ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
ศักดินาจง ประชาราษฎร์จงเจริญ
ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
ศักดินาจง ประชาราษฎร์ อืม
ดีมาก พอกันทีแผ่นดินที่อภิสิทธิ์ชนอยู่เหนือกฎหมาย
อื ม ใช่
พวกเราหมดความอดทนกับความอยุติธรรมบนแผ่นดินนี้แล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็น
มีอะไรบ้าง
ยืดเยื้อเป็นปีคดีเสือดำ
นานเหลือเกิน
ยังจำไม่ลืมนาฬิกายืมเพื่อน
โอ้ยแต่ว่าไม่ผิด
แผ่นดินสะเทือนเฮโรอีนกลายเป็นแป้ง
โอ้ยได้ยังไงกันเนี่ย
นั่นนะสิ
เออ
ยังมีอีกนะ
อะไร
วิ่งวุ่นกันสุดแรง
อืม
สามร้อยล้านหลุดทุกคดี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยโอ้ย
ใช่ไหมล่ะ
เออแล้วเรายังมีผู้นำคนดีที่มีเซลล์สมอง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์
โง
อื่ มใช้กฎหมายเผด็จการสั่งปิดเหมืองแต่ตอนโดนฟ้องนะกลับนำภาษีของชาติมาชดใช้
หน้าด้าน
ไม่รู้ว่าใช้เซลล์สมองที่เท่าไหร่คิดถึงได้ฉลาดขนาดนี้
นั่นน่ะส
เออไอ้โง่
ิ มันถึงเวลาแล้วที่เราจะทำให้การเมืองมันดีขึ้น
อืม
เพราะถ้าการเมืองดีเราจะมีสวที่มาจากการเลือกตั้งไม่ใช่จากคำสั่งของเผด็จการ
อืมใช่แล้ว อืม และถ้าการเมืองดีเราจะมีผู้แทนที่มีเกียรติและศักดิ์ศรีไม่ใช่ซูมดูรูป
อืม
กลางสภา
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
รูปอะไรอ่ะ
ถ้ การเมืองดี
อืม
เราจะมีรัฐมนตรีมีความสามารถ
ใช่
ไม่ใช่โดนสัมภาษณ์ก็ตอบแต่ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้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 ผมไม่รู้
รู้อะไรเลย อืมเออและถ้าการเมืองดีเราจะมีนายกที่รับใช้ประชาชน
อืม อืม
ไม่ใช่นายพลที่ทำรัฐประหาร
อืม ไม่เอา
เออพอกันทีเรื่องแบบนี้มันต้องจบที่รุ่นเรา
ใช่
ดังนั้นเราขอยืนยันในสามข้อเสนอสองจุดยืนหนึ่งความฝัน
และที่สำคัญเราขอย้ำสิบข้อเรียกร้องปฏิรูปราชวงศ์เพื่อสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริง
ใช่แล้ว
เห็นด้วยใช่ไหม
หยุดสร้างความวุ่นวายได้แล้ว
อ่ะ
ไหน
ใครอ่ะ
นี่ไงพวกมันอยู่นี่ท่านจับมันให้หมด
จับอะไร
พวกเจ้าทุกคนจงฟัง
หืม
ข้าได้รับคำสั่งจากท่านเป่าบุญจิน
โดนแน่
ให้มาจับกบฏผ้าขาว
สมน้ำหน้า
ข้าขอให้พวกเจ้าจงยอมมอบตัวแต่โดยดี
เจ้าสิกบฏ
เอ้ยพวกข้าไม่ใช่กบฏผ้าขาว
พูด
พวกข้าคือประชาชนที่มีสิทธิ์ในการแสดงออกและเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับทุกคน
ถูกต้อง
ใช่แล้ว
แต่การกระทำของพวกเจ้ามันเกินขอบเขต
ยังไง
ใครเห็นต่างก็โดนทัวร์ลง
อืม
มาทำหน้าที่ก็โดนสาดสี
โอ้
สปอนเซอร์ทีวีก็โดนแบน
ชั่ว
ชั่ว
นี่นะหรือวิถีแห่งประชาธิปไตยของพวกเจ้าแบบนี้ต้องถูกจัดการ
โอ้ยสิ่งเหล่านี้มันเล็กน้อยยิ่งนัก
นิดเดียว
เมื่อเทียบกับสิ่งที่ประชาชนถูกกระทำไม่ว่าจะเป็นแรปเพลงแล้วโดนจับ
หาเรื่อง
วิจารณ์กลับแล้วถูกอุ้ม
สมควร
มาชุมนุมยังโดนล่า
พวกท่านไม่ได้ยินเสียงเรียกร้องของพวกเราหรือ
นั่นน่ะสิ
มันถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงแล้วพวกเราไม่ได้ทำอะไรผิด
ใช่
จะผิดหรือถูกท่านเปาจะเป็นผู้ตัดสินแต่วันนี้ข้าจำเป็นต้องควบคุมตัวพวกเจ้าไป
ใช่
นายข้าสั่งมาข้าจำเป็นต้องทำตามหน้าที่
จับเลย
แต่หากข้าไม่ทำข้ากลัวจะถูกลงโทษ
อ๋อ ไม่ผิดที่ท่านกลัวเพราะเขาตั้งใจทำให้ท่านกลัว
ใช่
ลูกเมียข้า
ยิ่งท่านกลัวพวกเขาจะยิ่งมีอำนาจ ว่าแต่เจ้าละกลัวไหม
ข้าไม่กลัว
เออ
ไม่กลัวเหรอ
แล้วพวกเจ้าทุกคนล่ะกลัวไหม
นั่นเด็กพวกนี้
กลัวไหมกลัวไหม
อะไรอะไรนะ
ไม่กลัวกันเหรอ
พูดอะไร
ขออีกทีข้าไม่ค่อยได้ยินเลย
อืม
พวกเจ้ากลัวไหม
กลัวไหมกลัวไหม
ดีมาก
พวกนี้ เงียบกันสักที
อะไรของพวก
เอา
พวกเจ้ามันก็แค่เด็กชังชาติ
หน่อย
ถูกล้างสมอง ยังไม่รู้ตัวอีก
เจ้านั่นแหละ
เอาเวลาไปเรียนให้จบไป
ขอบคุณนะคะที่กล้าจะสอนหนู แต่ก็เพราะพวกขนมหวานราดกะทิอย่างพวกท่าน
น้อย
ที่ยึดติดกับกรอบเดิมๆพวกข้าถึงต้องลุกมาสร้างความเปลี่ยนแปลงด้วยตนเอง
ใช่
เพราะแผ่นดินนี้เป็นของปวงชน
เอ็นี่เจ้า ริอาจคิดยกตนเสมอฟ้า พวกเจ้าก็แค่หยิบมือ
หรอ
บังอาจคิดล้มล้างราชวงศ์
ข้าว่าเรื่องนี้มันชักจะไปกันใหญ่แล้ว พวกเจ้าต้องยุติการชุมนุมเดี๋ยวนี้
ใช่
นี่เป็นคำสั่ง
ไม่ พวกข้าไม่หยุด พอกันทีกับประชาธิปไตยที่เป็นแค่อนุสาวรีย์นับจากนี้อำนาจอธิปไตยต้องเป็นของประชาชน
พอได้แล้ว ในเมื่อพวกเจ้ายังไม่ยอมหยุด เห็นทีข้าคงต้องใช้กำลัง
อะไร อุ้ย
มานี่
หลบเดี๋ยวนี้เลยนะเจอข้าแน่นี่แน่
เอาเลยเอาเลย ระวังด้วยนะ
นี่แน่เอาเอา เอาโอ๊ย
ข้าไม่ได้อยากทำ
เอาเอาโอ๊ย
ส่งมานี่ค่ะ
อะไรกัน
นะตัวดีมันนี่นี่แน่นี่แน่
อย่ารังแกประชาชน
ประชาธิปไตยจงเจริญ
โดนแน่
ให้ข้าจับ
โดนจับแน่
เปิดศาล
ไอโอ
ไอ
เหล่ากบฏผ้าขาว พวกเจ้าออกมารวมตัวกัน สร้างความเสียหายให้กับแผ่นดิน โดยไม่สนใจโรคระบาด จงใจยุยง ปลุกปั่น สร้างความแตกแยก
ไม่จริง
อีกทั้งยังคิดคด หวังล้มสถาบันที่ปกครองแผ่นดินนี้มากว่า แปดร้อย ปี ไหน พวกเจ้ามีอะไรจะแก้ตัว
พวกข้าไม่ได้สร้างความแตกแยก
เจ้าแหง
แต่ออกมาพูดความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด ราชวงศ์จำเป็นต้องปฏิรูปให้อยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
อย่าจับจัว
เพื่อไม่ให้ถูกใช้เป็นเครื่องมือทำลายผู้เห็นต่างอีกต่อไป
ปากดีนัก หัดสำนึกบุญคุณขององค์ฮ่องเต้ซะบ้าง
ใช่แล้ว
ใครนะ
ทุกวันนี้ที่เรามีแผ่นดินให้อยู่ก็เพราะใคร
ใครอ่ะ
โควิดยังรักษาได้ แต่โรคชังชาติมันรักษาไม่หาย
ช่างเจ้าต่างหาก
เป็นยังไงล่ะ
ปล่อยเถอะ อย่างพวกเจ้าต้องโดนลงโทษขั้นเด็ดขาด
ใจเย็นก่อนแม่นาง ฟังความของพวกเขาทั้งสองก่อน ข้าเชื่อว่าท่านเปาผู้ที่ได้รับเลือกโดยตรงจากองค์ฮ่องเต้
ใช่แล้ว
จะมอบความยุติธรรมให้กับทุกท่านเอง
ที่พวกข้าออกมารวมตัว ก็เพราะว่าไม่สามารถจะนิ่งเฉย ให้กับความอายุติธรรมบนแผ่นดินนี้ได้อีกต่อไป
กับแหง
เราขุนนางต่างก็ใช้อำนาจเพื่อตัวเอง โดยไม่เห็นหัวของประชาชน
ใช่
พวกข้าจึงมาเพื่อทวงคืนอำนาจอธิปไตยให้กับประชาชน
หุบปาก เลิกเพ้อเจ้อสักที เราขุนนางทุกคนต่างตั้งใจทำหน้าที่เพื่อให้แผ่นดินสงบสุข
เห็นด้วย
และไม่มีใครสามารถปล้นอำนาจไปจากประชาชนทั้งนั้น เอาล่ะ หมดเวลาของพวกเจ้าแล้ว
อะไร
องครักษ์จันทร์ประหารกบฏพวกนี้ซะ
แต่ช้าก่อนท่านเปา ข้าว่าสิ่งที่พวกเขาพูด มันก็มีเหตุผล
อะไรของเจ้า
แต่เพราะเหตุใดท่านถึงไม่ฟังเสียงของประชาชนบ้างเลย
ไม่ได้ใจเลย
นี่นะหรือตัวแทนแห่งความยุติธรรม ที่เขาร่ำลือกัน สุดท้ายท่านมันก็แค่เผด็จการบ้าอำนาจ ที่ใช้กฎหมายกำจัดคนเห็นต่าง
สามหาว สิ่งที่ข้าทำทั้งหมด ก็เพื่อความสงบสุขของบ้านเมือง
ฟังไม่ขึ้น
องครักษ์จันทร์เจ้ามัวแต่ลังเลอะไรอยู่
ขออภัยท่านเปา
อะไรอีก
ท่านใช้อำนาจโดยไม่สนใจประชาชน ข้ามิอาจทำตามคำสั่งของท่านได้
บังอาจ เจ้ามีหน้าที่ทำตามคำสั่งของข้า เจ้าก็ทำไป
แต่
หากยังดื้อดึง ข้าจะลงโทษเจ้าอีกคน
ท่าน
ลงมือเดี๋ยวนี้ การสิจันเจ้า
เลย
จับมัน
เลยเลย
ไม่หน้าที่ของข้าคือรับใช้ประชาชนมิใช่เผด็จการ
นี่คงเป็นได้แค่เรื่องราวสมมุติ ในอุปรากรจีนล้อการเมือง ที่จะมีผู้กล้า ยืนหยัดเคียงข้างประชาชน และยึดถือความยุติธรรม ไม่หวั่นเกรงต่ออำนาจมืดใด ๆ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เรื่องราวเหล่านี้ จะไม่ใช่เรื่องสมมุติอีกต่อไป
อุปรากรหนึ่งบทได้จบไป เหมือนฝันใฝ่ได้ผู้กล้าท้าอธรรม พร้อมต่อต้านอำนาจมืดที่ชี้นำ แต่เจ้ากรรมนั่นเป็นเพียงบทละคร อยู่หนใดไหนเล่าเหล่าผู้กล้า ร่วมออกมาเคียงบ่าประชาชน เราจะสู้กูร้องมิจำนน อย่ายอมทน
เผด็จการต้องสิ้นไป
เราจะสู้
กูร้องมิจำนน อย่ายอมทนเผด็จการต้องสิ้นไป
เชิญท่านเปา ข้าไปชุมนุมต่อก่อนนะ
ไปแล้ว